เพราะการใช้ดนตรีคือการเชื่อมโยงมนุษย์จากหลากหลายพื้นที่หลากหลายภาษาได้รวดเร็วที่สุดทำให้แบรนด์หมูเด้งยิ่งถูกเร่งให้กระจายการเข้าถึงเพื่อเชื่อมโยงกับคนทั่วโลกเอาไว้ร่วมกันได้ค่ะ
Chair Brand. Wisdom drive the future.
เพราะแค่การพัฒนานวัตกรรมอาจไม่เพียงพอ ถ้าคุณมองข้ามกลยุทธ์ที่จะครองใจกลุ่มลูกค้า พบกับคอร์สกลยุทธ์แบรนด์สำหรับอุตสาหกรรมวัสดุและเทคโนโลยีประกอบอาคาร 2025 Brand Strategy for Building Material and Technology 2025 วันที่ 13 มีนาคม 2568 อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการแชร์แบรนด์นะคะ เก้าอี้ของนักสร้างแบรนด์ค่ะ ซึ่งความรู้ที่เราจะนำมาแชร์กับทุกท่านนะคะ ก็จะมาจากปัญหาที่ทางที่ปรึกษาของเรานะคะ ได้ไปพบเจอหน้างานจากผู้ประกอบการจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันจะน่าเสียดายมากๆ ที่หลาย ๆ กลยุทธ์ที่น่าสนใจนะคะ ไม่ได้ถูกนำมาเผยแพร่ให้เกิดประโยชน์กับทุกท่านค่ะ โดยผู้ที่จะนำกลยุทธ์เหล่านั้นมาแชร์กับทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นเอมค่ะ จากบริษัท Baramizi Innovative Group ที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์ค่ะโดย EP 3 นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องกลยุทธ์แบรนด์ Licensing ค่ะ ส่งหมูเด้งยังไงให้ดังไกลไปทั่วโลกนะคะ โดยน้องหมูเด้งหรือลูกฮิปโปแคระนี่ค่ะ อายุประมาณราวๆ 5 เดือนแล้วนะคะ ตัวแทนจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งเป็นกรณีที่น่าสนใจมาก ที่เราจะนำมาถอดรหัสความสำเร็จของช่วงแรกที่ผ่านมานะคะ ว่าเขามีวิธีการอย่างไรที่สามารถสร้างรายได้จากกลยุทธ์แบรนด์ Licensing ได้เป็นจำนวนมาก และยังคงความนิยมของน้องไว้นะคะ ที่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังดังไกลไปถึงต่างแดนด้วยค่ะ จนนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อมาต่อคิวรับชมน้องกันเลย โดยความสำเร็จในช่วงแรกที่ผ่านมานะคะ ของการใช้กลยุทธ์แบรนด์ Licensing หรือการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ค่ะ ของแบรนด์หมูเด้งก็ได้มีการดำเนินงานที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ที่เขาเป็นเจ้าของสิทธิ์ในเครื่องหมายการค้าของหมูเด้งเนี่ยก็ได้มีการจดทะเบียนเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ในเชิงพาณิชย์นะคะ แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้บริษัทต่างๆเนี่ยสามารถขอสิทธิ์ในการนำสัญลักษณ์ของน้องหมูเด้งเนี่ยไปใช้บนผลิตภัณฑ์และแคมเปญต่างๆ เพื่อส่งเสริมการขายและการตลาดของตนเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แบรนด์ไหนที่นำรูปของน้องหมูเด้งไปใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตต้องระวังตัวให้ดี แล้วก็รีบยื่นเอกสารเพื่อขออนุญาตใช้สิทธิ์กันเลยค่ะ โดยการขออนุญาตเพื่อขอใช้สิทธิ์นะคะ ทุกท่านก็จะมีเงื่อนไขและก็มีเอกสารที่ต้องเตรียมกันนะคะ เพื่อขออนุญาตในการใช้งานเครื่องหมายการค้าอย่างเป็นทางการนะคะ โดยจะมีข้อตกลงที่ชัดเจนนะคะ ในเรื่องของการใช้งานหรือเงื่อนไขเกี่ยวกับรายได้นะคะ เพื่อการกุศล เช่นการช่วยเหลือสัตว์ และก็ผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการร่วมมือกับบริษัทต่างๆ มากถึง 38 แบรนด์เลยนะคะ ในการให้ใช้สิทธิ์ licensing นะคะ ซึ่งทำให้กระจายชื่อเสียงของแบรนด์หมูเด้งเนี่ยถูกกระจายไปอย่างรวดเร็วค่ะ โดยถูกนำไปใช้บนสินค้าในประเภทต่างๆนะคะ โดยเราจะขอยกตัวอย่างประเภทสินค้ามาในบางส่วนเท่านั้นนะคะ สินค้าประเภทที่1นะคะก็เป็นอุปโภคบริโภคนะคะ อย่างเช่นบริษัทแอดด้าเองเนี่ยก็ได้มีการขออนุญาตผลิตรองเท้านะคะลายน้องหมูเด้งออกมา หรือของใช้ชีวิตประจำวันค่ะ เช่นแก้วน้ำกระเป๋าผ้าหรือหมอนรองคอ แล้วก็ยังมีบัตรแลบบิดนะคะ ที่เราใช้เป็นประจำสำหรับเดินทางบนรถไฟฟ้าด้วยค่ะ ก็ได้มีผลิตบัตรออกมาเป็นลายของน้องหมูเด้งด้วยนะคะสินค้ากลุ่มประเภทที่ 2 ค่ะ สินค้าแฟชั่นและของตกแต่งนะคะ อย่างเช่น บริษัทในเครือของ C Limited นะคะ อย่าง Garena และ Shopee เนี่ยก็ได้มีการร่วมมือกันผลิตเสื้อยืดหมวก หรือเสื้อฮาวายลายน้องหมูเด้งออกมาค่ะ แล้วกลุ่มที่ขาดไม่ได้แน่นอนก็คือกลุ่มบริษัทที่ผลิตสินค้าสำหรับเด็กนะคะ ก็ได้มีการขอสิทธิ์นำลายน้องหมูเด้งเนี่ยไปผลิตบนเสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ของใช้สำหรับเด็กนะคะ เช่นหมอนผ้าห่มหรือถ้าเป็นสินค้าที่อยู่นอกกลุ่มนิดนึงแต่ยังใช้ในกลุ่มเด็กนะคะ ก็จะมีชุดสมุดภาพระบายสีสำหรับนิทานหมูเด้งด้วยค่ะ ในกลุ่มที่ 3 นะคะก็จะเป็นด้านดิจิทัลและความบันเทิงนะคะ บริษัท LINE Company ประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีการขอใช้สิทธิ์พัฒนาสติกเกอร์หมูเด้งนะคะ เพื่อใช้ในแอปพลิเคชัน LINE นะคะ หรือในฝั่งของเกมออนไลน์เนี่ยบริษัท Garena นะคะ ก็ได้นำน้องหมูเด้งเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมออนไลน์เป็นธีมพิเศษด้วยค่ะกลุ่มที่ 4 นะคะ สินค้าในตลาดเฉพาะกลุ่มขายอย่างเช่นพวกของสะสมที่ผลิตเหรียญน้องหมูเด้งออกมา ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินหรือเหรียญทองนะคะ และก็ยังมีปอกยาดมสมุนไพรนะคะ ลายน้องหมูเด้งด้วยนะคะ เราลองมาถอดรหัสกลยุทธ์ที่ทำให้น้องหมูเด้งโด่งดังกันดูบ้างนะคะ โดยกลยุทธ์ที่เขาใช้นะคะ จะมีกลยุทธ์แรกอย่างเช่น cute marketing ก็จะเป็นจุดขายของเขาเนี่ยคือความน่ารักใช่ไหมคะ ซึ่งเป็น character เฉพาะตัวของเจ้าหมูเด้งเองนะคะ ถูกออกแบบให้มีความน่ารักจดจำได้ง่ายนะคะ ซึ่งก็สามารถดึงดูดผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรมนะคะ โดยเฉพาะในเอเชียที่นิยมมาสคอตที่มีบุคลิกขี้เล่นน่ารักสดใสอยู่แล้วนะคะ2นะคะ viral marketing ค่ะ หรือการทำให้เป็นไวรัลในสื่อออนไลน์นั่นเองค่ะ การใช้พลังโซเชียลมีเดียตอนนี้คือยิ่งใหญ่มากๆค่ะ เริ่มจากเพจของขาหมู and the gang นะคะ ที่เขาได้มีการทำคอนเทนต์ขึ้นมา ที่มีจุดประสงค์แค่ต้องการแบ่งปันความน่ารักความทะเล้นของน้องหมูเด้งนะคะ จนทำให้หมูเด้งเนี่ยได้รับความนิยมจนมีกระแส มีชื่อเสียงโด่งดังผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ค่ะ เช่น Facebook Instagram และ TikTok ซึ่งก็มีการแชร์ต่อออกไปเรื่อยๆ จนทำให้ character เนี้ยเป็นที่รู้จักในหลากหลายประเทศค่ะ รวมถึงการพัฒนาสติกเกอร์ลายหมูเด้งในแอปพลิเคชัน LINE ด้วยนะคะ ก็ทำให้หมูเด้งเนี่ยได้รับความนิยมในหมู่ผู้ใช้งานของประเทศญี่ปุ่น ไต้หวัน และเกาหลีเป็นจำนวนมากค่ะกลยุทธ์ที่ 3 นะคะ การ collab กับแบรนด์อื่นๆ ระดับโลกนะคะ น้องหมูเด้งเนี่ยก็มีการถูกนำไปใช้ในหลาย ๆ อุตสาหกรรมค่ะ เช่นเกมออนไลน์นะคะ ก็ได้มีการร่วมมือกับ Garena เอง ซึ่ง Garena เองเนี่ยเขาก็มีฐานผู้เล่นเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีในหลากหลายประเทศด้วย หรือกลุ่มสินค้าส่งออกเองนะคะ เช่นรองเท้ากระเป๋าค่ะ ก็ได้มีการจับมือกับแบรนด์ไทยในการใช้ลายหมูเด้งเนี่ยที่ผลิตสินค้าเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศค่ะ กลยุทธ์ที่ 4 นะคะ การทำ CSR นะคะ หรือกิจกรรมเพื่อสังคมนั่นเอง ด้วยภาพลักษณ์ที่มีกิจกรรมส่งเสริมทางสังคมออกมานะคะ จากโครงการหมูเด้งชวนช่วยผู้ประสบอุทกภัยนะคะ และดูแลสุขภาพสัตว์ค่ะ โดยการนำรายได้ที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมนี้นะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย และสนับสนุนการดูแลชีวิตสัตว์ สวัสดิภาพของสัตว์ป่านานาชนิด ภายในสวนสัตว์ทั้ง 6 แห่งขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยค่ะ เพื่อรักษามาตรฐานด้านสวัสดิภาพสัตว์อีกด้วยค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ การได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐนะคะ ซึ่งน้องหมูเด้งเองเนี่ยก็ได้แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยออกมา และได้รับการสนับสนุนจากหลาย ๆ หน่วยงานด้วยค่ะ เพื่อเป็นการโปรโมทในงานแสดงสินค้าระดับนานาชาติ เช่นงาน World Expo หรือเทศกาลวัฒนธรรมต่าง ๆ ในต่างประเทศด้วยค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ Music Marketing ค่ะ หมูเด้งนะคะ หรือเจ้าฮิปโปแคระจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยก็ได้กลายเป็นไวรัลในระดับโลกใช่ไหมคะ โดยการนำ character สุดน่ารักและแสนทะเล้นเนี่ยไป mix กับเพลงหรือเสียงต่างๆนะคะทำให้ผู้คนได้รับความสุขจากการชมและฟังเพลงเหล่านั้นไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการสร้างเพลงหมูเด้งที่มีเวอร์ชั่น 4 ภาษาออกมานะคะ ทั้งไทย อังกฤษจีน และญี่ปุ่นค่ะ โดยทาง GMM Music นะคะก็ได้ออกมาแสดงแนวเพลง T-pop ที่เน้นความสดใส น่ารัก เพื่อสื่อสารความเป็นไทยให้ทั่วโลกได้รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ไปฟังเพลงน้องนะคะ ลองไปฟังกันดูค่ะ เพลงของน้องหมูเด้งนะคะ ก็ได้มีการออกแบบให้เหมาะกับการนำไปใช้ในงานและเทศกาลต่างๆ ค่ะ เช่นงานแฟลชม็อบหรือการนำเพลงนี้ไปแสดงบนเวทีในระดับโลก โดยใช้ความน่ารักและจังหวะที่สนุกสนานนะคะ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟังค่ะ เราจะเห็นภาพน้องในคอนเสิร์ต EDM มากมายนะคะ ในระดับนานาชาติ อย่างสหรัฐอเมริกาก็นำเอาไปใช้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะงานที่โดดเด่นนะคะ คืองาน Official Breakaway Festival ที่คาโรไลนานะคะ ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากค่ะ โดยการนำวิดีโอของน้องหมูเด้งเนี่ยไปทำเป็น visual ปรากฏบนจอขนาดใหญ่ในระหว่างการแสดงนะคะ พร้อมวิดีโอคลิปลีลาสนุกสนานและน่ารักของน้องค่ะ เช่น การวิ่งนะคะ หรือการเด้ง หรือการงับที่เป็น character เฉพาะตัวของเขาค่ะ ไปประกอบกับเพลง EDM สุดเร้าใจทำให้ผู้ชมต่างส่งเสียงเชียร์กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ โปรเจกต์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวและการอนุรักษ์สัตว์ป่าค่ะ โดยการปล่อยเพลงไปในหลาย ๆ แพลตฟอร์มนะคะทำให้ได้รับการตอบรับจากหลากหลายประเทศ ทั้งสื่อจาก BBC และ Time รวมถึงการแชร์เรื่องราวในโซเชียลมีเดียค่ะ เพราะการใช้ดนตรีคือการเชื่อมโยงมนุษย์จากหลากหลายพื้นที่หลากหลายภาษาได้รวดเร็วที่สุด ทำให้แบรนด์หมูเด้งยิ่งถูกเร่งให้กระจายการเข้าถึงเพื่อเชื่อมโยงกับคนทั่วโลกเอาไว้ร่วมกันได้ค่ะกลยุทธ์ที่ 7 ค่ะ กลยุทธ์สุดท้ายที่เราจะนำมาแชร์กันคือ Guerrilla Marketing ค่ะ หมูเด้งเองนะคะ ได้มีการใช้ Guerrilla Marketing หรือการตลาดแบบกองโจรค่ะ จากพันธมิตรต่างๆ ค่ะ โดยเป็นกลยุทธ์ที่เน้นการใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความแปลกใหม่ในการดึงดูดความสนใจของผู้บริโภค โดยมีจุดเน้นในการใช้ต้นทุนที่ต่ำค่ะ และการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้เป็นจำนวนมากอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ด้วยการสร้างกระแสไวรัลหรือทำให้เกิดการบอกต่อผ่านสังคมออนไลน์และสื่อแบบดั้งเดิมด้วย การตลาดประเภทนี้เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีทรัพยากรจำกัด แต่ต้องการสร้างผลกระทบทางการตลาดอย่างชัดเจนและรวดเร็วค่ะ เช่น ทุกท่านจะเห็นการปรากฏตัวของน้องหมูเด้งยักษ์ที่สถานีหัวลำโพงใช่ไหมคะ ที่เพิ่มจำนวนการมองเห็นได้เป็นจำนวนมาก และที่สำคัญก็รู้สึกว้าวมากด้วย จนทำให้ใครที่ขับผ่านนะคะ ก็ต้องรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายรูปน้องเก็บไว้และโพสต์ลงโซเชียลมีเดียจนทำให้เกิดเป็นกระแสในการบอกต่อในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ เบื้องต้นนะคะหมูเด้งเองก็ได้มีการใช้กลยุทธ์ Licensing โดยมีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ในเชิงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะใครที่นำรูปน้องฮิปโปหมูเด้งไปใช้ อย่าลืมไปขออนุญาตสิทธิ์กันค่ะ โดยเราจะสรุปกลยุทธ์ให้ทั้งหมด 7 ข้อในคลิปวันนี้นะคะ 1 ค่ะ Cute Marketing ค่ะ การใช้คาแรคเตอร์สุดน่ารักเพื่อดึงดูดและสร้างความน่าจดจำได้ง่าย 2 ค่ะ Viral Marketing การทำให้เป็นกระแสและเป็นที่รู้จักในสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ 3 ค่ะ การ collab กับแบรนด์ระดับโลกนะคะ เพื่อเพิ่มฐานแฟนคลับในวงกว้างมากยิ่งขึ้น 4 ค่ะ การทำ CSR การมีภาพลักษณ์ที่ดีและช่วยเหลือสัตว์ผู้ประสบภัยทำให้ผู้คนอยากจะสนับสนุน 5 ค่ะ การได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐนะคะ เป็นตัวแทนซอฟต์พาวเวอร์ในงานแสดงสินค้าในระดับนานาชาติค่ะ 6 ค่ะ Music Marketing การแต่งเพลงในหลากหลายภาษาเพื่อเพิ่มการเข้าถึง และการใช้ดนตรีเพื่อเชื่อมโยงผู้คนจากหลากหลายพื้นที่หลากหลายภาษาได้รวดเร็วที่สุดค่ะ 7 ค่ะ Guerrilla Marketing ค่ะ การตลาดแบบกองโจร ใช้ความคิดสร้างสรรค์และความแปลกใหม่ในการดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคค่ะสำหรับ EP 3 นี้นะคะ ก็หวังว่ากลยุทธ์หลาย ๆ กลยุทธ์ที่เรานำมาแชร์กับทุกท่านเนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ เราจะมีกลยุทธ์มาฝากทุกท่านในทุก ๆ สัปดาห์สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ถามรายละเอียดและติดต่อที่ปรึกษาด้านการสร้างแบรนด์ได้ที่ Line OA @baramisi และสามารถเข้ารับการประเมินสุขภาพแบรนด์ และธุรกิจของคุณได้เบื้องต้น ฟรี ที่เว็บไซต์ Baramizi Consultant แนบลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ